เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟมือถือครับ และเซิร์ฟนี้นี่คือ เหรียญมันก็ใกล้จะตกเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกัน นี่ แต่ผมไปผมก็ไม่น่าจะทำอะไรได้อะแต่ก็ เดี๋ยวไปชมดีกว่านะ นี่ แล้วก็เอาของมา อันนี้ก็มีของใช้โยสวย อันนี้ก็มีปืนปะ วันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลย เข้าเกมมาก็ มีพวกพี่ๆทักมาให้ไปชิงเหรียญนะ วะ เดี๋ยวเราก็ลองไปดู ผมไปก็คงแบบทำอะไรไม่ได้อะ เดี๋ยวไปเล่นๆครับ แล้วมีปืนเราใช้ปะเนี่ย โอ้ย แล้วนี่ปืนอะไรเนี่ย ปืนใหม่ใช่ปะ เอาว่ะ เดี๋ยวมาลองหยิบดู นี่ครับ ปืนอะไรเนี่ย แล้วทรงปืนเหมือนกับจะเป็นปืนสกานะ เอาว่า อันนี้คือผมไม่รู้ครับว่ามีปืนใหม่มาเนี่ย ไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวตามนี้ เวลาก็เข้าไปหาเล่นนะ วะ แล้วยาก็ไม่มีว่ะ จะไปชิงเหรียญทั้งทีก็ มีแค่ผ้าพันแผลเนี่ย ก็ต้องไปเก็บแล้วก็ทำเองเนี่ย ปะแต่เหรียญก็ตกใกล้บ้านครับ มันก็ตกที่ airport เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้เล่นกัน แล้ว airport ก็เป็นแบบใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวมาลองเล่นดู ไปจ้า ไม่รู้ว่าคนอื่นในเซิร์ฟนี่คือจะเยอะเปล่า แต่บ้านเรานี่คือโคตรเยอะเลย นี่ เอาแล้วว่า และเราขี่มังกือ ว่ะ แล้วผมอยู่วันนี้ผมจะตายปะเนี่ย เดี๋ยวมาลองนั่งดูนะ และก็ยังไม่มีใครกดด้วย แล้วก็ลงไปกดเลย ปะแล้วก็มารอกันสิบนาที ระหว่างนี้ก็บินเล่นนะ อันนี้ frame rate ผมนี่คือมันก็ ห้าสิบกว่านะ ถือว่าเล่นได้ครับ แล้ว ping ก็อยู่ที่ยี่สิบกว่าเนี่ย แต่ว่าถ้ามันตกไปที่ประมาณสักยี่สิบสามสิบเนี่ยคือมันก็เริ่มเล่นยากเลยนะ ถ้าเป็นห้าสิบขึ้นนี่คือเล่นง่ายอยู่ มันก็ลื่นๆครับ แล้วก็ บินหาคนเลย อะไรกันเนี่ย แล้วข้างหน้าเราครับดูดิ นี่มันคือหุ่นยนต์แล้วว่าอะไรเนี่ย โอ้โห หกเจ็ดตัว มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น โว้ย อุ้ย แล้วก็โดนด้วย ของจริง อยู่วันนี้ผมว่าผมก็น่าจะตายเนี่ย แล้วปั๊มยาก็ไม่ได้ด้วยนะ ปะเกือบตายจริง เมื่อกี้ก็โดนบ้องมาเนี่ย แต่ก็ดีที่เราใช้ชุดไททาเนียมเนี่ยก็เลยรอดมา เลือดมันก็เยอะนะ หมา เดี๋ยวเราก็อยู่บนนี้เลย มันก็น่าจะเล่นง่ายครับวันนี้เนี่ย เอาดิ แล้วก็พันแผลไป แล้วยาก็มีแค่นี้เนี่ย แล้วก็หมดละ งานเข้าแล้วไง ปืนก็ใกล้พังกระสุนก็น้อย แล้วผมมาทำไรเนี่ย เอาว่าบวกกันแล้ว แล้วดูดิ มีแต่ลูกบ้องอ่ะ ดูดิ โอ้โห มีแต่แสงระเบิดน่ะ ของจริง เราลงไปวิ่งนี่คือยังไงก็ตายอ่ะ ดูดิ บึ้มบั้มเลย เดี๋ยวเรายิงจากระยะนี้เลย แล้วก็ ยิงทำลายหุ่นยนต์นะ แล้วก็ยิงเป็นพิธีครับ ยังไงก็ไม่พังอ่ะ ปืนผมนี่น่าจะพังก่อนอ่ะ เดี๋ยวจริงว่า อันนี้น่าจะเป็นหุ่นยนต์ท่าเรือเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ พวกมันมา airport นะ แล้วก็อย่างเยอะ โอ้โห แล้วแถวนั้นนี่คือโคตรเดือดน่ะ อะไรก็ทำอะไรไม่ได้นะ แล้วก็นั่งมองไป แต่ว่า เมื่อกี้เห็นคนแวบๆ เดี๋ยวลองยิงดู อันนี้ผมใช้ scope red dot นี่คือมันมองไม่ค่อยเห็นนะไกลๆ มันก็ต้องเป็นคูณสี่นะ แต่ยิงไปครับ เผื่อว่าจะฟลุกเลยก็โดนตายเนี่ย นี่ เห็นตัวโคตรเล็กอ่ะ ดูดิ มองแทบไม่เห็นเลย โอ้ย แล้วก็โดนนะดูดิ ถ้ามันขึ้นอย่างนั้นนี่คือโดนครับ เอาว่ะ แล้วก็ยิงเคาะๆไป แต่ว่าตอนนี้ปืนผมใกล้พังว่ะ ผมเอาปืนที่แบบว่า ปืนที่มันใกล้จะพังละ ยังไม่ทันไรก็ใกล้จะพังแล้วเนี่ย มา เดี๋ยวเราก็อยู่บนนี้ต่อเลย เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยพริ้วนะ แล้วก็ต้องมีที่กำบังเนี่ย แล้วก็ที่เล่น เอาว่า ตอนนี้มีคนที่เหรียญ โอ้ยโอ้ยแล้วก็เรียบร้อยครับร่วงไป นี่ ยิงแบบแทบไม่เห็นน่ะ ยิงไปมั่วๆครับแล้วก็โดนเอง แล้วมีอีกปะ โอ้โห ตอนนี้เดือดจริงดูข้างหน้าดิ สงครามหุ่นยนต์ครับ ผมทำอะไรไม่ได้เลยอยู่บนนี้เนี่ย แต่ตัวเมื่อกี้ก็น่าจะตายแล้วนะ แล้วก็ยิงไป เดือดจริง เห็นแต่หุ่นยนต์นะที่นัวเนี่ย มีแต่หุ่นยนต์เลยก็ไล่ยิงกัน แล้วก็ ค่อยๆเคาะไปนะปืนผมใกล้พังเนี่ย และก็เรียบร้อยปืนพัง ป้าที่ผมว่าเราก็ลงไปดีกว่านะ เดี๋ยวไปหาปืนใช้ อันนี้ปืนพังละ ผมอยู่ตรงนี้ต่อก็คงทำอะไรไม่ได้อะ ไปหาของแล้วกันเผื่อว่าจะมีคนตาย ไปจ้า ขออย่างเดียวขอให้หุ่นยนต์ไม่เห็นพอเพราะว่ามันเยอะไป นี่ดูดิ โอ้โห เยอะจริง ตรงนี้มีของไหม ขอปืนครับเพราะว่าเราก็มีกระสุนปืนละ วะ โว้ย หุ่นยนต์มา แล้วก็ได้ยามาแต่ก็ดีอยู่ ตอนนี้เลือดผมน้อย แล้วก็ฉีดยาก่อนแล้วกัน เฮ้ยเอาว่ะแล้วผมเจอขุมทรัพย์ เอาได้มาแล้วว่ะได้ เอ เค มา สวย ได้มาอย่างนี้ก็เก็บเลย ไปฉีดยาแป๊บหนึ่ง มีเสียงเท้าว่ะ โอเค โอ้ย ตัวนี้ได้ชัวร์ อันนี้มีคนได้มาแล้วว่ะ แล้วก็เรียบร้อยได้ไปแล้วก็บินหนีเลย โอ้โหและบินโคตรสูงด้วย เอาเรื่อง แล้วก็ยิงไปครับเอาให้พัง ตอนนี้ไฟลุกละโอ้โหตรงนี้ก็มีตัวเนี่ย แล้วก็เจ็บมาก อย่างนี้ก็ต้องบ้องเลยปะเรามีบ้องอยู่เลยก็ ปังเป็นไงล่ะ และมันก็ยิงมาแต่เราก็ยังรอดอยู่ อันนี้พวกหุ่นยนต์นี่คืออย่างเยอะอะหุ่นยนต์เพกาซัสอะไรก็มังกรเนี่ย แล้วก็เล่นวิ่งอย่างนี้คือเล่นแทบไม่ได้อะ แล้วก็ต้องมีแบบหุ่นยนต์อะไรอย่างงี้นะ ต้องแอบอย่างเดียวเลยเพราะว่า มันปล่อยบ้องมา ดูดิ อะไรเนี่ย ยิงไป อันนี้คือไฟลุกละเดี๋ยวก็น่าจะพังเนี่ย แล้วก็ยิงให้พังเลย โดนไปหลายนัดมากแต่ก็ไม่พังสักทีโอ้ย แล้วก็เรียบร้อยครับพังละ ข้างหน้าเรา โอ้ย คนนี้ลงว่ะ แล้วก็เรียบร้อยครับหุ่นยนต์พัง แล้วก็ซ้ำเลยจ้า นี่ไง โอ้ยลุกมาว่ะ อะไรเนี่ย ลุกมาก็ตายไป แล้วมีเพกาซัสมาอีก แต่ก็ไม่เห็นตัวไม่รู้ว่าเป็นของใคร วะ ตอนนี้มั่วจริงว่ะผมไม่ได้เล่นนานนี่คือ จริงเหรียญเดี๋ยวนี้มันโคตรสุดน่ะ มีม้ามีหุ่นยนต์อะไรงี้ วิ่งแทบไม่ได้เลยอ่ะเราต้องมีบ้างนะ ป่ะแต่ก็วันนี้ก็แค่นี้ครับแล้วก็มาสั้นๆพอหมายเป็นพิธีนะไปดูอะไรงี้ป่ะไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนไปละ